เขาบอกว่าสรุปแล้วทำไมฮันเตอร์ช่วงนี้ดูตะโกนได้จังเลยเพราะอะไรฮันเตอร์
กลับมาแล้วครับร่างทองครับเหมือนเดิม
ไม่แอบแม่เล่นเกมแล้ว
ไม่แอบแม่เล่น
ฮันเตอร์ไม่แอบแม่เล่นเกมไงเมื่อก่อน
จริงแต่เต้แอบแม่เล่น
อ๋อ
เขาเป็นคนมีมารยาทเข้าใจ
เข้าใจไหมเขาเป็นคนมีมารยาท
ทำไมตอนกูแอบแม่เล่นทำไมมันไม่เป็นอย่างนี้วะ
ไม่เป็นมึงโรยถ้วยไงเพราะเป็นมึงไง
มึงโรยถ้วย
พื้นหลังกัน
ได้พื้นหลังไม่ได้เล่นนานแล้วอยากเล่นเหมือนกัน
เช้าปะล่ะ
ฮะ
I got a little punny, Batman. Joker, it's an animal, Joker, you can't. Pokemon, Batman, I can do whatever I want with it. No, don't do it. I'm gonna do it, Batman.
เต้บอกว่า
อะไรดีอะไรดีอยากเล่นแต่คิดไม่ออกอะ
ฉันพร้อมละฉันมีโจทย์ของฉันอยู่แล้ว
ฟุบเลย
ได้เลยว่าให้พี่เลย
สงสัยค่ะคนวิทยาการมาจากลิงแล้วทำไมลิงลพบุรียังไม่เป็นคนคะไอ้พวกนี้มันเป็นลิงไงเนี่ยไม่ก็เล่นกับลิงอยู่เนี่ยทุกคนไม่เห็นแล้วว่าผมเล่นกับลิงลพบุรีอยู่เนี่ย
ก็ถูกนะครับใช่เพราะว่าทุกคนก็ยังเป็นลิงอยู่แต่ไม่มีใครเป็นคนนะครับในนี้หนูเข้าใจผิดอะไรอย่างหนึ่งนะครับคือยังไม่มีคนนะครับเฮ้ยอะไรปุ๊บอะไรพี่เหรอ
นี่ไง
พี่นนท์
ว่าไงพี่ก็พาสีแดงมาให้น้องเอาไปเติมต่อได้เลย
ฉันไม่รู้ว่าอันนี้มันต้องวาดอะไร
เข้าใจแล้วล่ะหนูฟังพี่รู้เรื่องก็คือหนูเป็นลิงด้วยสินะ
ใช่
ฮ่าฮ่า
น้องเผื่อน้องไม่รู้ตัวคนที่ดูช่องผมแบบเป็นลิงทุกคน
โอ้ยโหโชคดีเลยไม่เคยดู
เฮ้ย
ฟาร์ม ได้หักข้ามใจตัวเองไม่ไหว
ทักทายฮะทักทายครับผมอุ้ยน่ารักจังเลย
What แน่นอนพี่ขอบคุณที่ชม
ฟาร์ม มึงอยู่ที่ มึงจะแบบ made in China everything ไหม
หยุดนะ
จีนจ่ายมึงมาเท่าไหร่สารภาพมาเลยที่พี่ฟัง
แม่งแดกมีเสี่ยวแน่ๆสภาพเนี้ย
คือตอนนี้คือการซื้อมี่สวยมาเลี้ยงเพื่อนเท่ากับการบูลลี่เลยบริษัทกูตอนเนี้ย
พี่อายเหรอคะพี่อายไหนผม
จากลงไปแล้วทุกคน
เนี่ยสาเหตุที่อายว่ารูปสวยๆไวๆเพราะว่าอายเล่นกับเวลาเยอะครับ
บอกแล้วว่าอย่าเล่นกับเส้นเวลาเยอะ
อายมันชอบแบบหยุดเวลาวาดรูปอะครับก็เลยแบบโดนทำโทษรอบนี้
search เลย
ทำไมมันมีแต่อะไรแบบนี้
อะไร
เที่ยงสองรูปติดเลย
ไม่ได้แมนหยุดนิ้ววิ่งที แล้วก็ไปยาวเลย
พี่ฟาร์มเติมสมุนไพรเยอะเกินไปจะมีอาการตัวผอมแรงน้อยชอบขอบตาดำ
What
ไม่ใช่ที่ขอบไม่ใช่ขอบตาที่ดำครับ
อะไรดำครับ
กูไม่พูดแล้วกันกูไม่พูดแล้ว
อะไรเหรออะไรดำเหรอ
ตาดำครับตาดำตาดำ
มันไม่พูดออกมาเลย
เดี๋ยวเปิดเพลง
นี้ไม่คิดเลยว่านนท์จะเป็นคนกระจอกขนาดนี้
เอ้ยพี่นนท์เมื่อกี้พี่ฟาร์มบอกพี่กระจอกพี่ยอมอ่ะ
ไม่เป็นพี่ยอมสักวันก็ไม่เป็นไรหรอก
เอ้ยพี่ศักดิ์ศรีอ่ะพี่
ไม่เป็นไรจากใจนักเลงเขา
โอ้
นี่แหละคือสิ่งที่กูใฝ่หา
ไม่เป็นไรอะฟาร์มเป็นไรแบบคือตึงดึง
จะบอกว่าพี่ได้สปอนเซอร์จริงอะแบบ
ไม่ได้
สปอนเซอร์ฮงไก League of Legends I'm gonna do it that man
โอ้ my god พี่นนท์
โอ้ my god โต
พี่นนท์เติมพี่อะไรมาในตูดพี่มาบ้างเนี่ย
พี่ใส่ไปอย่างเดียวเอง
รูปมันวาดได้ดูดีอะนะ
เติมอะไรมาวะ
กูอยากเป็นทารอนมานั่ง
นิ่ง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 
แล้วพี่ไม่ move on จริงเหรอ
ทำไมคุณถึงเลือกที่จะมานั่งดู วันนี้คุณทำเพื่อนคุณหบยิ้มหรือยัง
พี่ฟาร์มติ้งนิ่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 ง
ฟาร์มเจ๊กไม่อยู่จริง
ไอ้กับพี่ฟุ๊กใครปกติกว่ากันคะโอ้ย
โอ้โห
ผมไงผมปกติสุดโกเมนอนามัย
ของฟุ๊ก
What
I'm gonna do it Batman
คือลูกชิ้นที่ฟาร์มว่า
มึงเข้าโจทย์มายังไม่ทันถึงนาทีมึง
รสนิยมพี่ฟาร์มเปลี่ยนไปเหรอเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
กูว่าวันต่อมาฟาร์มไม่ได้สปอนเซอร์
พี่ฟาร์มแล้วพี่ได้สปอนเซอร์มีสวยอะผมขอบัตรกินฟรีตลอดชีพได้ปะ
ติ้งนิ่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 ง
กูอยากว่าแล้วว่าเยกาเจ๊กโฟนเนี่ย
กาเจ๊กโฟน
กูจะ trigger เขาว่าเจ๊กไม่ได้นะเว้ย
นี่คือกูไปจีนกูไม่ต้องตรวจพาสปอร์ตแล้วเนี่ยเขาให้กูเข้าเลย
เลยบินขอโทษด้วยนะ
ไลบินขอโทษด้วยนะ
นะ
จริง
ก็สำหรับวันนี้เจอกันนะทุกคน
วันนี้ผมขอปิดไลฟ์ก่อนนะครับทุกคน
จริงดี
เวลาไม่เหลือเยอะชิว่ารูปเล่นเลย
พี่ว่าไงให้มันเหลือเยอะวะ
กูว่าติ้งนิ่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 ง
คนต่อไปฝากไว้นะ let's go
เอาไป
โอ้ my god คนก่อไปคืออะไรเลียตูดนะพี่
น้องโซคูมันจะ overpower ไปแล้ว
ติ้งนิ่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 ง
เราควบคุมมันไม่ได้แล้ว
ไม่ได้อะไรพี่กลับมาเป็นคนปกติ
แล้วบ่นว่าไม่สบายแล้วกูถามว่าสบายดีตรงไหนตอนเนี้ยดูจะป่วยกว่าเดิมเลยตอนเนี้ยป่วยจริง
โอ้โหแล้วคอยิ่งไม่ดี
ตายบาป
เนี่ย
Super Idol 的笑容都没你的甜，8月正午的阳光。
กลับมาห้องนี้อีกแล้วอ่ะ
เอ้ยหยุดดีดวงจันทร์เจ๊งไปเลยใจ
พี่ได้ต่อจากฟุกอะฟุกว่าพี่น่ารักมากเลย
พี่เป็นอะไรพี่ฟาร์มกลับมาเป็นคนปกติที่ ไม่เป็นไรมันรักษาไม่หายนะ
ติ้งนิ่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 ง
คือถ้าแบบวันสำคัญพี่ฟาร์มกูหายไปคือพี่ฟาร์มกูไปไหว้เจ้านะครับไม่ต้องคิดมากนะครับโจเพียววงโจ
เรา
รู้ป่ะอย่างเงี้ยผมแบบเปิดในรถแล้วเพื่อนกูแบบเพื่อนมองหน้ากูทั้งชั่วโมงอ่ะ
ทำไมมีมจีนมาเยอะจัง เฮ้ยเขียนบวก 15
เฮ้ย ช่วย
อันนี้อีกเลย
เฮียไม่ไหวแล้วว่ะพรุ่งนี้กูต้องเข้าบอลมากินมี่สวยแล้วว่ะไม่ไหวแล้ว
พี่เป็นเหี้ยคนจีนนะพี่
กูไม่ได้เป็นอะไรกับคนจีนกูตลกมีมจีนเฉย
โอ้
ฟุกบอก
ไม่สามารถติดต่อได้ในขนาดนี้
โบลี่กระโดดถีบเจ๊กพี่ ฟุกมันวาดโบลี่กระโดดเหยียบเจ๊กพี่
雪花飘飘，北风萧。
หมดแรง
no
ไม่ทัน
เสิร์ชคำว่ามี่สวยนาไปหน่อย
โอ้ยเครียดแล้วอะ
พี่เป็นคนเริ่มมัน
เครียดแล้วเครียดแล้วเครียดแล้วทุกคนเครียดแล้ว
แล้วมึงก็เครียดเองอะไรวะ
เอาเลย
กดเลยกดเลยกดเลย
คือตอนแรกกูก็อ่าน
เฮ้ยหมู่บ้านสงบสุข
เรื่องหลังกูมัวแต่เล่น
จริง
เฮ้ยมาแล้ว
ทำไมฉันไม่เคยเจอ
ไม่ต้องมันต้องพิมพ์คำนั้นด้วย
เดี๋ยว
ต่อยแม่งเลย
ใครมันไปต่อยโมอีวะ
ต่อยทำไม
ผมไม่ชอบอะไรน่ารัก
งั้นเต้ต้องชอบมี่
ซ้ำด้วย
ดิ้ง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 ลูกขา ตื่นดื้อ ต่อยเลย
อันนี้ก็ต่อยซ้ำเหมือนกัน
ต่อยต่อ
ต่อ
เฮ้ยต่อยอะไรอ่ะต่อยยังไง
ต่อย
ยิ้มกิ่มวะ
กินไอติมไง
ดูดไอติมอยู่อันเนี้ยฟุก
นี่ไอวอนะวอไอนี่ดิ้ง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 
ประมุกจาตัวจา
เอาว่าทุกๆรูปที่วาดมาบวก15 social credit
แล้วเขียนภาษาจีนด้วย
ก็เขียนภาษาจีน
อ่านว่าอะไรอ่ะ
กูก็ไม่รู้ กูไม่รู้เหมือนกัน
ฉันยังพิมพ์ว่าอันนี้เจ๊กเต็ม10
เอาไปเลยความเจ๊กเต็ม
ไม่ไหวเลยคุณ
กูอยากไปนอนแล้วกูอยากไปนอนแล้ว
อุ้ยโหวาดห้องมาได้แย่มากเลยครับจริงไม่ไหวไม่ไหว
จริงๆครับจริง
กูต้องปิดจอไปวาดอ่ะไม่ให้คนดู
มันก็เป็นเก้าอี้นั่งเฉยๆคิดเยอะ
ที่นอนเนี่ย
มาทำอะไรอ่ะกลับดีกว่า
ผิดห้องกลับดีกว่า
ได้กลับหรือเปล่า
แต่ก่อนจะกลับน่ะฉันแบบว่าดิ้งดิ้ง
ความไม่กลับเหรอ
ใช่เดี๋ยวกลับไงกำลังกลับเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เชี่ยเต้ What the fuck
เนี่ยที่กูบอกพี่อย่างนี้แหละ
ไอ้เชี่ย โอ้โหออกมาเป็นจุดเปย์ด้วย
นี่มัน
มันกลายเป็นเต้
นี่มันผู้กำราบ J3
กลับบ้านดีกว่า
กูเจอทุกคนกลับบ้าน
กลับบ้าน
กลับบ้าน
นิ่งนิ่งนิ่ง ต่อยแม่งเลย
ต่อยเลย ต่อยเลย
ต่อยพระอาทิตย์เลย คนดูบอกเป็นจุดไปเลย
เปิดมาเป็นพระจันทร์ในอีวาเกเลียนเลย
อันนี้กูท้อเลยตอนกูเห็นครั้งแรกอะ
มึงดูนะ
ดูอะไรอะโดน
มิววิ่งไงพี่มิววิ่ง
เฮ้ย
เหี้ยเตะ
นี่ อายซะเถอะแกล่ะ
ยังไงสะบัดผ้าเท่ๆเลย
เฮ้ยโคตรเท่เอาว่ะ
อ๋อ
เฮ้ยอยากรู้ป่าวว่าไอ้ลูกกลมๆนั่นน่ะมันคือลูกอะไรเดี๋ยวมันจะหันหลังมาเว้ย
เอาไปมองพระจันทร์เนี่ย แล้วมันก็กลายเป็น
นี่
ดื้อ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 
พี่ผมเปลี่ยนให้พี่มันไม่หลากหลายผมเปลี่ยนให้มันหลากหลายขึ้น
แล้วหัวเต้ไม่เหมือนคนหัวบางไงเหี้ยเหมือนเอาวิกมาใส่อ่ะ
ว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเขียนทำไม เขียนแล้ว
ทำไมนั่งเศร้าเลย
เขียนแล้ว
ไม่เป็นไรนะ
เฮ้ยอุ้ยปลอบใจ
ว่าปลอม
ไม่เป็นไรนะ
กู
เนี่ยทุกคนเป็นไททันวิปริตฟุกเป็นคนธรรมดาอย่างนั้นเหรอ
ชาติผลิตอะไรพี่อย่างกับร่างวิญญาณพี่
มันลงไม่ทันนะลงสีไม่ทันไม่หมุนว่ะ
เทวทูตสุดท้ายถึงมนุษย์
เฮ้ยแอนิเมชัน
แอนิเมชันอยู่นะ
เวอร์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 
ต้นละคนเริ่มต้นเปิดศักราช
ทำไมผม
J3K แล้ว
เฮ้ยไอ้ going to do Batman โดนใส่แบทแมนเลย
เนี่ยว่า
ไม่
อันนี้แบทแมนที่กูดูปะอันนี้วันใจชำรุดมนุษย์ค้างคาวเนี่ยอันเนี้ย
เนี่ยผมพยายามจะวาดมันเด้งขึ้นว่ะแต่ไม่วาดไม่
ไม่มันคือตัวปลอม
นี่ไม่ใช่บูธเวนนะไอ้น้อยอยู่ชิโร่อะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวปลอมวะมาต่อย
ตัวปลอมเหรอ เพราะว่าตัวจริงอะอยู่ตรงนี้ยังไงล่ะ
เอ้านึกว่าโมเสส นึกว่าโมเสส
กลายเป็นโมเสสไปซะแล้วเด้งเด้งเด้ง
โมเสสนอนเลย
พี่ฟ้ามึงถ้ามึงโดนคนจีนจับตัวไว้บอกกูได้นะกูพร้อมจะไปช่วยมึงเสมอพี่
ไม่ได้ดูโมเสสดี
อีก
อารมณ์ล่างเขาลอยนานเกินไปอะลงไปถีบ
ลงไปทีมเลย
พุกไม่ไหวแล้วอ่ะ
กูไม่ไหวแล้วอะพูดแบบโกรธแล้วไม่ไหว
นี่มัน
ลงไปถีบเจ๊ก
เฮ้ยมัน
legendary
อะไรนี่
ออกมาเป็นไอติมเจ๊ก
พี่จะพูดเจ๊กกับ
มันนั้นแม่งลอยอยู่บนอากาศโคตรนานเลยพี่เห็นปะ
ก็ลอยนานมันไม่ค่อยเจ็บเขาหน่อยอะถีบให้เลย
พี่ว่าคาดหวังเลย
ที่ว่าฟาร์มมา
คาดหวังได้คาดหวังได้คาดหวังได้เลยเต้พี่บอกเลย
เฮ้ยโคตรน่ารัก ขอบคุณนะที่วาดพี่น่ารักขนาดเนี้ยเต้
คือพี่โดนวาดมารูปแรกก็คือแบบ
ไงเล่นเกม
อ๋อฟุกว่าเหรอพี่เห็นมันมี Social Credit บวกพี่ก็นึกว่าคนอื่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้าพี่พาว่าต่อยอะฟุก
มันมีความมาตลอด
พี่ว่าคนที่วาดเครดิตมันจะมีใครนอกจากคนคนนี้วะ
วาสพาโซเชียลเครดิต
โคโนดิโอนะ
ไม่แล้วมันหายไปไหนอะ
เฮ้ยแล้วรูปหนังสือกวน
มันไม่ได้ใช้พี่มันพี่
ทิ้งไปแล้ว
ยาถาโห
ทิ้งไปแล้วใช่ใช่
เหลืออยู่เหลือให้อยู่
ยัดอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นแขนเลยเหรอ
นี
นี่เล่น่เกมกลับมาเล่นเกมแข่งกันดี
ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ
อ๋
กว่า
นี่
อ
น่ารักวาดกันน่ารักมากเลย
เล่นเกมแข่งกัน
อันนี้คือแบบภาพคิดเนี่ยกับภาพที่เป็น
ทำไมเกมมันกลายเป็นแบบนี้
ที่อะไร
อันนี้กำลังเล่นบูคองกันอยู่เลย
แบ็คมิดวูคอง
ไหนความเป็นแอนิเมชัน
ไม่มี
ไม่มี
มันมีแต่ไม่อยากพูด
กูอยากนอนแล้วกูอยากนอนแล้ว
พี่เรา